สวัสดีค่ะ charitarot แม่หมอมือทอง วันนี้จะมาในหัวข้อ ดาวราหูย้ายจากลัคนาราศีเมษเข้าสู่ลัคนาราศีมีน ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันค่ะว่าราศีไหนจะเป็นยังไงกันบ้าง
ราศีกันย์ ราหูย้ายเข้าสู่ภพปัตนิ ใน ราศีกันย์ ทำให้คนราศีกันย์จะเป็นคนใจร้อนหงุดหงิดง่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับดาวเดิมด้วยนะคะ สำคัญที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคน ถ้ามีดาวมาสัมพันธ์กับราหูที่ย้ายเข้ามา ก็จะปัง แต่ถ้าไม่มีมันก็จะ พังเอานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำนายก็เป็นการทำนายโดยคร่าวๆนะคะ คนราศีกันย์ก็จะใจร้อนนะคะ ทำอะไร ขาดการวางแผน ทำอะไรไม่ยั่งยืน ไม่นิ่งนะคะ สุขภาพก็จะไม่ค่อยดี โรคเก่ากำเริบนะคะ มีเรื่องให้เข้าใจผิดกับเนื้อคู่กับคนรัก คดีความที่จะมีความเกี่ยวข้องกับ เนื้อคู่หรือหุ้นส่วน เกิดปัญหาเกิดคดีหมิ่นประมาท ให้ระวังคดีความปัญหากับหุ้นส่วนทางธุรกิจการค้าการงานถูกหลอกนะคะ ถูกโกง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามใน Facebook charitarot Facebook แม่หมอมือทอง แล้วก็ในช่อง YouTube ชารีทาโร่ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใด มีข้อเสนอแนะ มีคำติชม หรืออยากจะตรวจสอบนะคะ ลัคนาของท่านให้เขียนไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยว แม่หมอจะมาตอบให้